สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 แล้วเนาะค่ะ แม่เพนกับน้องคำแพงเตรียมจะไปโรงเรียนแล้วแม่เนาะ แม่เพนจะพาน้องคำแพงไปส่งที่โรงเรียนใส่รองเท้าเองแล้วค่ะ คนสวยของอีแม่นี่นะ จะไปไหนคะ หวัดดีจ้าหน่อย จะไปโรงเรียนเหรอคะ สวัสดีจ้าหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวยๆ อีกครั้งค่ะ แม่ไม่เห็น โอเค ชื่ออะไรคะ
ชื่อคำแพง Channel เด็กหญิงพิมพ์พัชรา ผ่องแผ้ว
โอ้ ชื่อคำแพง Channel ชื่อคำแพง Channel แล้วก็ชื่อจริงเด็กหญิงพิมพ์พัชร ผ่องแผ้วใช่ไหม อ๋อ บอกหมดเลยเนาะ เก่งมาก ขอบคุณ FC ด้วยที่ฝากค่าขนมให้คำแพงนะคะ
ที่ขนมให้คำแพงนะคะ
ค่ะ คำแพงคนเก่ง เฮ้ย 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 ใครปอกมะม่วงทิ้งนั้นไม่เก็บเลย อ่ะ เตรียมตัวไปโรงเรียนกันค่ะ ก็มาเปิดคลิปนี้เพื่อจะนำเสนอแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน ให้กับ FC ทั้งช่องนะคะ ถ้ามีของอาเซียนอื่น อาจารย์อื่นมา แม่เพนก็จะลงให้พร้อมกับของสี่เซียนนะคะ นี่ค่ะ คนสวย แล้วก็คนขี้ดื้อประจำบ้าน บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบายค่ะ คำแพงไปโรงเรียนก่อนนะคะ โอเคค่ะ หวัดดีจ้าด้วย หวัดดีจ้า โอเค
สวัสดีจ้าย่าก่อน
โอ้ สวัสดีจ้าย่าก่อน ไป ย่าอยู่ในห้องนั่นแหละ ไปสวัสดีจ้าย่าก่อน ย่าอยู่ในห้องเด้อลูกเด้อ ได้ ได้ รองเท้ามันไม่มีขี้ดินเข้าไปได้ แกงส้มก่อนไปโรงเรียน แต่ละมื้อแต่ละเว็น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาเบิ่งตัวเลขเนาะ แนวทางฮานอยของสี่เซียนกันต่อนะคะ มาค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานนะคะ แนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน แล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ แล้วค่อยเข้าไปเอาตัวเลขของห้าสำนักด้วยกันนะคะ มีของสี่เซียน แล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเด้อในคลิปนี้เนาะ เมื่อวานนี้ ผลฮานอยพิเศษ บนออก 848 ล่างออก 37 เนาะ แล้วก็ฮานอยปกติบนออก 130 ล่างออก 32 และฮานอย VIP บนออก 208 ล่างออก 62 เนาะ เมื่อวานนี้ลาวพ่อหมอดูเลขเด็ด วงกลมโค้งสุดท้ายให้มาเม็ดเดียว 84 เลขออก 85 นะคะนี่ มาออกฮานอยเนาะค่ะ FC 8448 เนาะ เพิ่นวงกลมโค้งกับ 30 เพิ่นมาออกฮานอยเบิดเลยเมื่อวานนี่ เด็ก มื้อนั้นคือกันเนาะ มื้อนั้นก็ออกลาวเนาะค่ะ FC จากลาวมาออกฮานอยก่อนนะคะเนาะ มื้อวันจันทร์เนาะ ส่วนมื้อวันพุธก็ออกฮานอยก่อนอีก เมื่อวานนี้สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนี่ค่ะ แม่เพ็ญบอกแล้วตลอดเนาะว่า วิ่งรูดของพ่อหมอดูเลขเด็ดจะมาด้วยกันแทบทุกงวดเลยนะคะ FC สังเกตเบิ่งเด้อเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นให้วิ่งรูด 2 กับ 3 ก็มาด้วยกัน ก็คือมาฮานอยปกติเนาะ มาที่ 32 ล่างของฮานอยปกติ แต่ว่าตัวจับคู่นะคะ จับคู่เข้าที่ 37 ตรงๆ ล่างของฮานอยพิเศษนะคะ เมื่อวานนี้จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะ สองฮานอยค่ะ FC เว้าผิดนี่ค่ะ 30 ก็มานะคะ เว้าผิดตาลายแล้วนี่ 30 ก็มาฮานอยปกติเนาะค่ะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาล่างของฮานอยปกตินะคะ 30 มาบนเนาะ ตาลายแล้วว่าเข้าฮานอยเดียว แสดงว่าพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยด้วยกันนั่นเองเนาะ ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้วิ่งรูดให้เด่น 9 รอง 8 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 8 นะคะ 8 มาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ มาที่ 84 เลขออก 48 บนของฮานอยปกติ บอกผิดอีกแล้ว ฮานอยพิเศษนะคะ FC มื้อใดสิบ่หลงสิบ่ผิดเนาะ ผิดคู่มื้อ หลงลืมคู่มื้อ ของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 2 รอง 7 เมื่อวานนี้ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ มาที่
เด่นที่ 1 นะครับ
26 นะคะ เลขออก 62 ล่างของฮานอย VIP ค่ะ
ชอบ 1
ส่วนของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 3 รอง 2 นะคะ มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่บ่เข้า ตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะค่ะ 32 ล่างของฮานอยปกตินั่นเองค่ะ 3 ให้ 38 เลขออก 37 เนาะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูด 9 กับ 2 มาที่ 2 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ มาค่ะ ได้ผลงานของเซียน สี่เซียนแล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดแล้ว มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 15 วันนี้กันเลยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของเซียนเชียงใหม่เนาะ ให้วิ่งรูดมาเด่น 9 รอง 1 จับคู่ให้ชุดเน้น 91 92 93 ชุดรอง 10 12 แล้วก็ 13 ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ นี่ค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ วิ่งรูดมาตัวรอง จับคู่ก็เข้าชุดรองหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือมา 84 เลขออก 48 บนของฮานอยพิเศษเนาะ วันนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 1 นะคะ จับคู่ชุดเน้นมี 91 92 93 แล้วก็ชุดรองมี 10 12 และ 13 นะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชกันค่ะ สำหรับแนวทางของเซียนโคราชวันนี้ วิ่งรูดบนล่างให้มาเด่น 8 รอง 9 จับคู่ให้มามีชุดเน้น 81 82 83 แล้วก็ 84 ชุดรอง 93 94 92 แล้วก็ 91 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานเซียนโคราชให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ มาชุดเน้นนะคะ ฮานอย VIP นอยสุดท้ายเนาะ ให้มา 26 เลขออก 62 ล่างของฮานอย VIP นะคะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งรูดมาบนล่าง เด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้นมี 81 82 83 84 ชุดรองมี 94 93 92 และ 91 นะคะ ได้ไปแล้วสองเซียนนะคะ ระหว่างเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชเนาะ ให้ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอก่อนเด้อจ้ะ
นี่ วันนี้เด็ดมากเลย 1221 นะ วันนี้นะ จริงๆ วันนี้นะตัวเดียวเลย
แม่นบ่เนาะ
แม่น
พหัสฟันธงให้ 1221 เม็ดเดียวว่าซั่น น้อยหยังล่ะ
ทุกน้อยเลยแหละ
ทุกน้อยเลย ให้สามฮานอยเม็ดเดียว 2112 เพิ่นว่า
แม่น
มั่นใจส่ำใด
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นค่ะ FC เงิดหลายเนาะ บ่เข้าหลายมื้อแล้วเด้อเนาะ จับคู่บ่เข้าสองสามมื้อแล้วเด้อเนาะค่ะ FC มื้อนี้ขอให้เข้า คือเพิ่นมาเน้นด้วยตัวเองนะคะ เจ้าตัวมาเน้นด้วยตัวเองเนาะค่ะ ให้ฟันธง 2112 เม็ดเดียวเพิ่นว่า อ่ะ ได้หรือยัง ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนอุดร สำหรับแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของเซียนอุดร วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 2 จับคู่ให้มี 38 39 48 กับ 49 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูด 3 กับ 2 มาด้วยกันนะคะ จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 32 มาด้วยกันค่ะ มาฮานอยปกติ ส่วนวันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูด 3 กับ 2 เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ 38 39 เอ้า จับคู่ให้ 38 39 แล้วคือ 48 49 วิ่งรูด 3 กับ 2 ไอ้พหัส เพิ่นคือให้จังซี่ เขียนผิดบ่ วิ่ง 4 หรือวิ่ง 2
อันไหน
นี่
วิ่ง 3 กับ 4
3 กับ 4 บ่
เนี่ย
เงือดหลายตลอดเลย
3 กับ 4
ทุกทีเลยนะคุณนะ 3 กับ 4 เนาะ เขียนบ่งามเด้อค่ะ FC เขียนหนังสือบ่งามคือคุณพหัสดอก <laughs> 3 กับ 4 นะคะ FC มันสิสอดตัวอื่นนี่มาสอดแล้วเนาะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน 3 กับ 4 นะคะ 3 กับ 4 นะคะ ของเซียนอุดรเนาะ วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่ 38 39 48 49 ค่ะ มาต่อที่ของพี่ประหัสนะคะ สำหรับวันนี้ของคุณประหัสวิ่งรูดเด่น 2 รอง 8 จับคู่ 21 28 81 87 เพิ่นเน้นให้ เพิ่นว่าเพิ่นมาย้ำด้วยตัวเองว่ามื้อนี้ 2112 มาแน่ๆ นะคะ บ่ฮู้ว่าจะมาหน่วยใด ให้ 3 ฮานอยไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มั่นใจว่าต้องมานะคะ เพิ่นว่าเนาะ วิ่งรูดก็เน้นที่ 2 เลยนะคะ FC 21 กับ 28 81 กับ 87 เนาะ วงกลม 21 28 แต่ว่าเจ้าตัวมาย้ำให้อยู่เมื่อกี้เนาะ 2112 เม็ดเดียวเพิ่นว่า ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดมา 2 แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า มื้อนี้ให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 8 จับคู่ชุดเน้น 21 28 81 87 นะคะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ของสี่เซียนนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุดจะไปปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดนั่นเองนะคะ เมื่อคืนนี้แม่เพ็ญเจ็บท้องแสบท้องนะคะ นอนบ่ได้ ฮ้อนเบิด จนฮอดตี 2 ว่าสิตื่นแต่เช้า กับตื่นบ่ได้เนาะ เพราะว่านอนดึกค่ะเมื่อคืน จนฮอดตี 2 อาการมันดีขึ้นจึงได้นอนได้ค่ะ นอนบ่ได้เลย ฮ้อนท้องวุ่นๆๆๆ แสบฮ้อนเนาะ อ่ะ ไปต่อเด้อค่ะ มาสุดท้ายท้ายสุดเนาะ เราก็มาปิดคลิปด้วยของ พ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ให้มา 1 กับ 2 นี่ 2 ก็ตรงกับของพี่พหัส ระวังนะคะ ระวังตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเด้อค่ะ ของพ่อเพิ่นมาตลอดนะคะ FC เนาะ วิ่งรูดชอบมาด้วยกันบ่อยมากนี่ ถ้ามาด้วยกันก็จะตรงกับของพี่พหัสนะคะ พี่พหัสเพิ่นว่ามื้อนี้ 1 กับ 2 จังใดก็มาด้วยกันเนาะ มาแน่ๆ เพิ่นว่า อ่ะ จังใดก็ขอให้เข้ากันแล้วกันเนาะ 1 กับ 2 จับคู่มี 18 19 10 28 29 20 นะคะ สามคู่ โอ้ หกคู่เหมือนเดิมนะคะ สามคู่ว่าซั่นเด้ อ่ะ ส่วนเมื่อวานพ่อทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษเนาะ เมื่อวานนี้สวยงามมากค่ะ 30 บนของฮานอยปกติ 37 ล่างของฮานอยพิเศษนะคะ เข้าตรงๆ ทั้งสองฮานอยเนาะ ส่วนวิ่งรูดกอดคอกันมาฮานอยปกติเหมือนกันล่างนะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 2 เออ บ่แม่น โอ้ย เว้าผิดละ วิ่งรูดเด่นวันนี้ 1 กับ 2 จับคู่มี 18 19 10 28 29 20 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่เพ็ญจะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะนำเสนอแนวทาง เดี๋ยวลงฮานอยหมดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวลงแนวทางฮานอยหมดทุกอาจารย์ทุกสำนักแล้ว แม่เพ็ญจะลงแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้กับ FC ทั้งช่องนะคะ เนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ FC คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นฟันธงบนให้เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเน้นๆ รอติดตามคลิป หลังจากลงแนวทางฮานอยหมดแล้ว จะลงแนวทางรัฐบาลไทยบนอย่างเดียว โค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้เพิ่นฟันธงมาเม็ดเดียวเลยนะคะ เพิ่นว่ามั่นใจจังใดจังใดมันก็ต้องมา เพิ่นว่าเนาะ อ่ะ ถามตามนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ